สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะ และในวันนี้นะครับผมนะผมก็จะพาไปดู 12 ข้อผิดพลาดที่ยังมีอยู่จริงในเกม Minecraft ซึ่งถ้าภาษาชาวบ้านก็คือบั๊กอะนะ โอเค มันจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลยไป เย่แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องหากใครเป็นคนที่ชอบเก็บข้อมูลอย่างเช่นรูปหรือไฟล์งานที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆมาก แต่มีปัญหาด้านความจำเต็ม ไม่ว่าจะเป็นคอมหรือในมือถือ ผมขอแนะนำแอป TeraBox ซึ่งจะเป็นแอปฝากข้อมูลในรูปแบบคลาวด์หรือก็คือฝากไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ โดยเขาจะให้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลได้ถึง 1024 กิกแบบฟรีๆ ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากๆ ในขณะที่แอปอื่นอย่างมากก็ให้แค่ 15 กิกเท่านั้น และยังมีความเร็วในการจัดส่งข้อมูลที่สูงมาก สามารถกดดูภาพหรือดูคลิปได้เลย ไม่จำเป็นต้องโหลดลงเครื่องก่อน และยังสามารถแชร์ให้เพื่อนได้ด้วยนะ สามารถใช้ได้ทั้งคอมทั้งมือถือ และที่สำคัญที่สุด แอปนี้ปลอดภัย ไม่มีโฆษณารบกวนแน่นอน สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android แบบฟรีๆ และถ้าใช้ลิงก์โหลดใต้คลิปของผม ก็จะได้รับสิทธิ์พรีเมียมด้วยนะครับ และในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมพิเศษ เพียงแค่แชร์ลิงก์หรือโค้ดรหัสของตัวเองให้เพื่อน ก็จะได้รับสิทธิ์พรีเมียมฟรี 3 วัน ยิ่งแชร์มากยิ่งมีสิทธิ์มากสูงสุด 30 วัน อย่าลืมไปใช้งานเยอะๆกันนะครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกกันนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีการมองทะลุลาวานั่นเอง ซึ่งอย่างแรกที่ต้องเตรียมก็คือ potion กันไฟก่อนครับ และหลังจากนั้นก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ slab อีก 1 อันนะ เป็น slab ชนิดไหนก็ได้ จากนั้นก็ต่อทางมาก่อนครับปั๊บปั๊บปั๊บหลังจากนั้นก็วาง slab ไว้ตรงนี้ แล้วก็ทุบบล็อกด้านล่างออกครับนะ หลังจากนั้นก็ปรับเป็นหัวชีวิตรอดแล้วก็ดื่ม potion ไปครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับผู้ชมนะนี่ครับผู้ชมนะ นี่คือการมองทะลุลาวา ซึ่งผู้เล่นจะเห็นพื้นที่ใต้ลาวาเนาะแต่ถ้าก้มต่ำมากก็อาจจะไม่เห็น ซึ่งสามารถแก้ง่ายๆ โดยการปรับ FOV ครับผู้ชมนะประมาณนี้จึ๊บนี่ครับผู้ชมนะ มองง่ายกว่าเดิมเยอะ ซึ่งถ้าปรับต่ำมากๆ ผู้เล่นก็อาจมองลำบากนิดหน่อยนะ ก็เอาพอดีกันสัก 50 หรือ 40 กำลังดีเลยนี่ครับ มันจะทำให้ผู้เล่นหันเมาส์หรือมองอะไรง่ายขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับวิธีแรกโอเค ไปดูวิธีต่อไปกันเลย มาดูอันต่อมานะครับนะซึ่งวิธีนี้จะเป็นการใช้บล็อก composter ในการมองทะลุใต้ดินนั่นเอง ซึ่งอย่างแรกก็วางบล็อก composter ไว้ก่อนครับ และหลังจากนั้นก็ใช้ piston ดันผู้เล่นลงไป เท่านี้ผู้เล่นก็สามารถมองทะลุใต้ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาวิธีนี้ไปใช้หาถ้ำมันก็ดีเหมือนกันนะ หรือจะเอามาใช้สำรวจใต้ลาวาก็ได้ ซึ่งมันก็ประมาณนี้แหละ ไปดูอันต่อไปกันเลย มาดูอันต่อมากันนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการทำให้ผู้เล่นตั้งการ์ดโล่อยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่ส่งผลกับการเคลื่อนที่ของผู้เล่น ซึ่งอย่างแรกก็ให้ผู้เล่นตั้งการ์ดโล่ไว้ก่อนครับ จากนั้นก็ไปที่มิติ Nether พอเข้ามาใน Nether เสร็จปั๊บ ก็เป็นอันเสร็จพิธี ผู้เล่นก็จะอยู่ในสถานะตั้งการ์ดโล่อยู่ตลอดเวลา ลองไปมีเลือดดูครับ นี่นะอันนี้ผมไม่ได้ยกโล่เองนะ โล่มันกันให้เลย แต่ถ้าถูกโจมตีจากด้านหลังก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มาดูข้อต่อมากันนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้สัตว์ที่ขี่ได้ โดยการใช้เบ็ดติดอาหารชะลอความเร็วในการตกจากที่สูง ซึ่งก็ตามนี้ครับผมนะ ในขณะที่มันกำลังตกจากที่สูงก็ให้ผู้เล่นสลับไอเทมไปมา ก็จะทำให้มันตกจากที่สูงช้าลง แต่ถ้าตกถึงพื้นเมื่อไหร่อันนี้ก็ตายเหมือนเดิมนะ ซึ่งวิธีแก้ก็คือก็ให้ผู้เล่นโดดออกมาเลยในขณะที่ใกล้ถึงพื้นแล้ว ก็แค่นี้แหละ ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก มาดูอันต่อมากันนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะใช้กับ Minecraft Bedrock Edition ซึ่งก็คือการเอา Shulker Box ดันผู้เล่นให้ทะลุกำแพงได้ หรือจะเอาไปทำเป็นทางเข้าลับก็ได้นะ โดยการเอา Shulker Box วางไว้ด้านล่าง จากนั้นก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ วางไปบนหัวผู้เล่นไว้1บล็อก เท่านี้ก็ทำทางเข้าลับได้แล้ว ซึ่งวิธีนี้สามารถใช้กับเวอร์ชัน Java ได้ด้วยนะ ซึ่งก็ประมาณนี้แหละ มาดูข้อต่อมากันนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะใช้กับ Minecraft Bedrock Edition เท่านั้น ซึ่งก็คือการทำให้ผู้เล่นอยู่ในท่าว่ายน้ำ มันก็จะทำให้ผู้เล่นเดินทางตามบล็อกที่อยู่บนหัวได้ คล้ายๆกับการโหนสลิงอะไรประมาณนั้น จะใช้บล็อกอื่นทำมันก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มาถึงข้อที่ 7 กันแล้วนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้บล็อกที่ไม่สามารถทำลายได้อย่างเช่น End Portal Frame หรือ Bedrock ถูกทำลายได้แบบง่ายๆ เรามาเริ่มกันที่ส่วน End Portal Frame กันก่อนนะครับนะ ซึ่งวิธีการนั้นก็คือเอาต้นเห็ดไปปลูกไว้ใกล้ๆ และใช้ bone meal เร่งให้มันโตขึ้น จากนั้นพอมันเป็นต้นปุ๊บ ถ้าตัวใบมันอยู่ใกล้กับ End Portal Frame ตัวประตูนั้นก็จะถูกแทนที่ด้วยใบของต้นเห็ดแทน ส่วนของบล็อก Bedrock นั้นก็ใช้วิธีพื้นฐานได้อยู่ ก็คือการวาง TNT Obsidian คันโยก piston แล้วก็ trapdoor โยกคันโยกเสร็จปุ๊บ ใช้ trapdoor ดีดตัวผู้เล่นให้นอน เอา piston คลิกรัวๆที่ Obsidian ถ้าวาง piston ทันบล็อก Bedrock ก็จะถูกทำลายทันที ซึ่งทุกวันนี้มันก็ยังใช้ได้นะเวอร์ชัน1.17 มาดูข้อต่อมากันนะครับนะ ใน Minecraft เวอร์ชัน1.17 คุณยังสามารถใช้บั๊กปั๊มพรมได้ ซึ่งถ้าถามว่าพรมมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง ซึ่งนอกจากการตกแต่งแล้วมันยังสามารถนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาได้อีกด้วย ซึ่งถ้าคุณทำฟาร์มปั๊มพรม คุณก็จะได้เชื้อเพลิงแบบไม่อั้น มาดูข้อต่อมากัน ซึ่งมันจะเป็นบั๊กของการใช้งาน scaffolding นั่นเอง หรือก็คือนั่งร้านนั่นแหละ ซึ่งถ้าคุณสแปมคลิกรัวมากพอ มันมีโอกาสที่จะทำให้นั่งร้านนั้น สร้างบล็อกนั่งร้านหลอกขึ้นมา ซึ่งจะเห็นเฉพาะคนที่ทำบั๊กนี้เท่านั้น จะเอาไปใช้เล่น manhunt หรือพลิกแพลงในสถานการณ์อื่นๆก็ได้ มาดูข้อที่ 10 กันนะครับนะ ถ้าผู้เล่นมีอุปกรณ์ที่มี Enchant Looting หรือก็คือ Enchant ที่ทำให้ม็อบ drop ของเพิ่มขึ้นนั่นแหละ เอาอาวุธระยะไกลไว้มือซ้าย และใช้อาวุธนั้นโจมตี Enchant Looting ก็จะยังทำงานอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มาดูข้อต่อมากันนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้จะใช้ได้กับ Minecraft Bedrock Edition ซึ่งก็คือการซ่อนหีบไว้ในบล็อกนั่นเอง ส่วนวิธีนั้นก็คือวางรางไปก่อน จากนั้นก็เอารถรางติดหีบวางลงไป ทุบรางด้านล่างออก จากนั้นก็ piston ดันลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าใครอยากลองซ่อนไอเทมแบบเนียนๆก็ลองทำดูได้ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับนะ ซึ่งวิธีนี้มันจะเป็นการทำให้ม็อบเข้าใจผิดนั่นเอง เหมาะสำหรับคนที่อยากเอาไปทำเป็นกับดัก โดยอย่างแรกนั่นก็คือ trapdoor นั่นเอง ถ้าคุณวาง trapdoor ลงไป และเปิดประตูมันออกมา มันจะทำให้ม็อบตัวนั้นเข้าใจผิดว่าทางนั้นสามารถเดินได้ แต่ถ้าเป็นการวาง string ไว้ด้านล่าง จากนั้นก็วางพรมทับเอาไว้ มันก็จะทำให้ม็อบตัวนั้นเข้าใจว่าทางนั้นไม่สามารถเดินมาได้ แต่ถ้ามันขึ้นมาพรมเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะ และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ bye เย่กด subscribe ด้วยนะ